โอเค สวัสดีครับ ผมจันออสซินนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็เดี๋ยวจะมา อ่า forecast หาคู่เงิน ที่วางแผนการเข้าเทรดนะครับ ก็คู่เงินที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น gbpusd นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครติดตามนี่ก็คง take profit นะครับ ก็ทำกำไรกันได้ทั่วหน้านะครับ จะเห็นว่าราคานะครับ ปรับตัวลงมาหลังจากที่ชนแนวต้านนะครับ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับได้ขึ้นไป test สองครั้งนะครับ ราคาปรับตัวลงนะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่าในฐานะที่เราเป็นนักเทรดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดู time frame weekly ก่อนนะครับ ถ้าเราจะทำการตาม order follow sell นี่ผมว่ายังยังนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูใน time frame weekly เนี่ยครับ มันมี สิ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดเฝ้าระวังนะครับ โทษทีนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ จะเห็นว่าราคานะครับ ผมขอย้อนดูไปดีเนี่ย ราคาเคยชนเนี่ยเป็น support ที่แข็งแกร่งนะครับ ทดสอบถึงสามครั้งนะครับ ไม่ผ่านแล้วหลังจากนั้นราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ ลงแล้วก็พอราคาปรับตัวลงมานะครับ ชนนะครับ นี่เป็น support ขึ้นไป support แล้วก็ราคาเบรกลงมานะครับ แล้วก็ทะลุจะเห็นว่าบริเวณนี้เป็น แนวต้านที่ มีนัยยะสำคัญทำไม ราคาถึงกลับลงมานะครับ เพราะว่าตรงนี้ ราคาทะลุขึ้นมาแล้วก็เบรกลงมา ราคาในแท่งสัปดาห์กลับขึ้นไปทดสอบถึงสองครั้งเลยบริเวณนี้หนึ่ง สองนะครับ แล้วราคาก็ลงมานะครับ ทีนี้ว่าแน่นอนราคากำลังจะลงมาชนบริเวณนี้ ผมคิดว่าราคาน่าจะมีการ retest ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วราคา ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคานะครับมันเหมือนกำลังจะวิ่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับ ออกข้างนะครับ เรามาหาจังหวะเข้าเทรดกันนะครับ ในฐานะที่เรามองกำไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคมาดูใน time frame day นะครับ ใน time frame ที่ย่อยลงมานะครับอ่าโอเคก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับราคาครับ ก็ทำการเบรกนะครับ เส้น support เดิมนะครับบริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็น trend line นะครับ ราคาเบรกลงมาครับ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ถ้าเรากาง Fibo ดูเนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับ มันขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับเหนือระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด หน่อยนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับ retest test แล้วก็ลงมานะครับ อยู่ สามสิบแปดจุดสอง ถ้าเราจะหาจังหวะ buy เพื่อที่เรา จังหวะเข้านะครับ นี่ครับ จุดที่ เรามองไว้จุดหนึ่งก็คือที่ราคาที่ที่แนว ฟิโบห้าสิบนะครับก็คือราคาประมาณนะครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ห้าห้า นะครับเป็นแนวรับจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับบริเวณนี้ เพราะว่าบางครั้ง ถ้าเราเข้าตรงนี้ราคาอาจจะมีทิ้งไส้มานะครับ ทิ้งไส้เพื่อกินเมานะครับ เคยนะครับเวลาที่เรา เราเข้าเทรดเนี่ยบางทีเราเข้า buy เราคิดว่าเข้าถูกทางแต่ราคากลับทิ้งไส้มาชน stop loss นะครับนะครับถ้าเราวางใกล้จนเกินไปนะครับ stop loss ก็อาจจะไว้ที่ต่ำกว่า แปดจุดหก ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ จุดเฝ้าระวังเรารอดูนะครับ รอดู แท่งเทียนเกิด reversal หรือ price action ที่เกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ แล้วเพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็กำลังจะลงมา ที่บริเวณ สามสิบ แล้วนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ oversold นะครับก็คือมีการขายมากเกินไปนะครับเป็นจุดเฝ้าระวังคิดว่าราคานะจะมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ ทดสอบแนวเดิมก่อนถ้าผ่านได้ก็ขึ้นไปทดสอบแนวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ถ้าจะให้ดี ส่วนใหญ่เราจะดูที่ time frame สี่ชั่วโมงย่อยลงไปเวลาเราจะเข้าจังหวะนะครับ หาจังหวะเข้าซื้อเข้าขายนะครับ เนี่ยครับ บริเวณนี้ จุดเฝ้าระวังนะครับ คือจะไม่บอกว่าเข้าซื้อเข้าขายหรอก เพราะว่ามันจะเป็นการชี้นำมากเกินไป แต่ว่าเราต้องดูใช้วิจารณญาณและวางแผนเอานะครับ ถ้าเราตี trend line ไว้นะครับ ถ้าอยากได้ราคาที่สวยก็เราสามารถเข้าที่แนวได้เลย ถ้ามั่นใจนะครับ อย่างกรณีนี้ผมเข้าเลยนะ ถ้าลงมาชน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มีโอกาสได้ไส้นะ บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ราคาใน อาร์ เอส ไอ เนี่ยชน ชนแล้วนะครับ สามสิบ นะครับ แต่คิดว่าผมคิดว่ามีโอกาสลงอีกนะ แต่ถามว่าบอกตรงๆว่าลงจะลงหรือขึ้นนี่มันก็ยากนะครับ มันเป็นการคาดการณ์นะครับ อ่ะ ถ้าเราดูทิศทางนะครับ กราฟลงมาเงี้ย ถ้าราคาลงมานะครับ แล้วลงมาไม่ผ่านแล้วเบรก ในสี่ชั่วโมงเนี้ย มันก็จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ แนวต้านเดิม นะครับ หรือถ้าราคาลงมาต่ำกว่านี้ เราต้องรอดูว่าเบรกขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเข้าบริเวณนี้เราจะได้ risk and reward ที่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าสำคัญคือถ้าเราต้องการเทรดระยะยาวและอยู่ในตลาดระยะยาวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราเข้าถูกแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นการที่เราอะสรุปภาพรวมนะครับ โอเคนะครับ ก็ จุดเฝ้าระวังก็คือนะครับ บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปได้ก็ ค่อยดู follow trend ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นคลิปแบบสั้นๆก่อนนะครับ เพื่อเพื่อนๆที่จะได้ไม่เบื่อนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ